สวัสดีครับ ผมนายไพฑูรย์สมบัติดี แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง ระดับชั้นหนึ่งทับสอง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรีครับ
ผมนายเทพกร นันโท แผนกไฟฟ้ากำลัง ชั้น ปวช หนึ่งทับสอง วิทยาลัยการอาชีพกบินทร์บุรี
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอขดลวดเคลื่อนที่ครับ เราจ่ายกระแสไฟฟ้าให้กับขดลวด ถ้ากระแสไฟฟ้ามีการเปลี่ยนแปลง จะทำให้เส้นแรงแม่เหล็ก เกิดขึ้นเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยเส้นแรงแม่เหล็ก ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงจะตัดกับขดลวดตัวนั้นครับ
ทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำขึ้นในในตัวมันเอง เราเรียกการเกิดแรงดันไฟฟ้าเหนี่ยวนำในตัวมันเองนี้ว่า การเหนี่ยวนำต่อต้านหรือการเหนี่ยวนำต้านกลับ ทำ
ทำให้เส้นแรงแม่เหล็กหรือขดลวดหมุนได้ครับ พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ